ทำไมอ่ะ
เอาเลยครับออมพี่เริ่มบันทึกภาพแล้วครับผม
เอาจริงนะครับ
เอาจริงแล้วครับตอนนี้อัดอยู่นะครับ
คุกเขานะ
โอเคโอเค มาชมความหนาของปลานะครับ ดูความหนาแน่นของฝูงปลานะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ ตัวเบ็ดนะครับเอาตัวเหยื่อเปล่าๆล่อนน้ำไม่เฉยๆ นะครับเนี่ยฮะ โอเคครับดุใช้ได้ครับ โอเคนะครับ โอเค ดู ไซส์ก็กำลัง สนุกเลยครับประมาณ8 ขีดถึงโลนึงนะครับตอนนี้ อยากให้เพื่อนๆมาสนุกกันนะครับดูความดุดูความดุ
โอ้ยโอ้ย
โอเคครับโอ้โหเนี่ยครับแน่นๆครับปลาแน่นเจ้าของบอกว่าเปิดไว้
โอ้ย
ลงไว้ประมาณ1,000อะครับแต่ว่าปลาเขาช้ำติดหมด
โอ้ย
ถือว่าใช้ได้เลยครับผม
นะครับเนี่ยลง โอ้ย
นี่ถ้ามีตัวเบ็ดจะปลดกันไม่ทันนะครับเนี่ย ตอนนี้เป็นการเทสหน้าประตูนะครับเดี๋ยวอีกสักพักจะลองไปทางท้ายบ่อดูเห็นทางพี่เจ้าของบ่อเขา บอกไว้ว่ามีไซส์4 ปีแล้วน่าจะมีเป็น10 โลแล้วครับผม ยังมีปลาสากไซส์ 4-5 โลอีกเป็นฝูงใหญ่เลยครับ
อุ้ยโอ้ย ต้องไปชาร์จเหรอ โอ้ย
ออมลากช้ารอกล้องเลยครับ โอเคครับได้วางเหยื่อล่อนน้ำเฉยก็วิ่งไงครับปลาชุมหน้าประตูเยอะหน่อย เดี๋ยวเราอีกสักพักเราจะลองเดินไปเทสทางด้านท้ายวังกันนะครับ ตอนนี้ดูคลิปฮาๆไปก่อนแล้วกันดูความดุของฝูงแว้น ไซส์ไม่ขี้เหร่ครับผม
โอ้ย
อ่าฮะ
ข้างล่างอย่างนี้
ใช่นะออมจะลากจากข้างนอกเข้ามาที ดูนะครับ ดูตามมาเป็นพรวนเลย
นี่ดูดิโอ้ยนี่ตัวใหญ่เลย นี่ดูดิ
อ่าครับโอเค
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่เมื่อกี้เป็นโลเลยโอ้ย
เอาอีฮะอ่าฮะ อยู่ใต้นี้เยอะมากครับผม ไม่มีน่าจะตรงนี้มีเกือบ200ตัวได้ครับผม
โอ้ย โอ้ย วิ่ง
โอเคครับมาออก